LINK Club on Air สัปดาห์นี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันครับว่าทำไมคนเราถึงจะต้องวางแผนประกันสุขภาพกันครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ นนท์ชัยอนันต์สรันพัฒน์จากฝ่ายพัฒนากลยุทธ์ Unit Link เคยเป็นกันไหมครับว่าเวลาที่เรานำแผนประกันสุขภาพเนี่ยไปเสนอให้กับลูกค้า ลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาสนใจนะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าประกันสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ก็มักจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งอยู่เสมอเลยครับว่า เอ๊ะ ถ้าลูกค้าเนี่ยเขามีเงินเก็บเตรียมไว้มากเพียงพอเนี่ยก็ไม่น่าจำเป็นที่จะต้องซื้อประกันสุขภาพใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเรามีคำตอบของคำถามนี้กัน แต่ก่อนที่จะไปตอบคำถามนี้ ต้องขอย้อนกลับไปทางเลือกเวลาที่เราจะต้องไปโรงพยาบาลกันก่อนครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับเราเกิดไม่สบายขึ้นมาแล้วจะต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล วันนี้ทางเลือกที่เรามีเนี่ยแน่นอนก็มีอยู่สองทางเลือกด้วยกัน ทางเลือกแรกก็คือไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลรัฐ หรือว่าทางเลือกที่สองก็คือไปที่โรงพยาบาลเอกชนนั่นเองครับ ซึ่งทั้งโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับก็จะมีความเหมือนและก็ความแตกต่างกันอยู่นะ ความเหมือนก็คือไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะได้รับบริการทางการแพทย์จากบุคลากรมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าพยาบาล ความแตกต่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายแล้วก็ความสะดวกสบายครับ อย่างโรงพยาบาลรัฐเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูก นั่นก็ทำให้มีคนเนี่ยไปใช้บริการเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เราจะไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเราก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับไปเข้าคิวจองคิว กว่าจะได้รักษาไปเจอคุณหมอจริงๆเนี่ยก็เกือบบ่าย เรียกได้ว่าไปหาคุณหมอหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาไปทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยที่มีกำลังทรัพย์ขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะเลือกทางเลือกที่สะดวกสบายมากกว่าอย่างการใช้โรงพยาบาลเอกชนนั่นเอง ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเหมือนกันนะครับว่ามีบริการที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย แต่ก็แลกมาด้วยค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ในวันนี้นะครับเราก็มีตัวอย่างมาให้ดูว่าค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยที่บอกว่าสูงเนี่ยสูงขนาดไหนอ่าอย่างที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับเป็นค่าใช้จ่ายของกลุ่มโรคทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยโรคหวัด หรือการผ่าตัดไส้ติ่งเอง การผ่าต้อกระจก หรือว่าการผ่าตัดข้อเข่านะครับก็จะเห็นได้ว่าค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแพงกว่าโรงพยาบาลรัฐ สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียว ยิ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนระดับ ห้า ดาวนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงได้มากถึง ห้าถึงสิบ เท่าเลย นี่ยังไม่รวมถ้าเราไปรักษาพยาบาลด้วยกลุ่มโรคร้ายแรงนะครับ ซึ่งวันนี้เรายกตัวอย่างมาให้ดู สาม กลุ่มโรคด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มโรคมะเร็งนะครับ โรคเกี่ยวกับสมอง แล้วก็โรคเกี่ยวกับหัวใจครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราต้องไปผ่าตัดและใช้บริการการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถไปแตะหลักล้านได้เลยนะครับ นี่ยังไม่รวมค่ายาแล้วก็ค่าห้องในการพักรักษาตัวอย่างต่อเนื่องอีกด้วย แต่ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดที่เห็นว่าค่อนข้างสูงแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลปัจจุบันที่เรานำมาให้ทุกคนดูกันนะครับ เช่นเดียวกับราคาของสินค้าและบริการแบบทั่วไป เมื่อระยะเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยราคาก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อนั่นเอง ซึ่งอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจริงๆอ่ะทุกคนทราบกันไหมครับว่าเฉลี่ยอยู่ที่สูงถึง หก จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าในระยะเวลาประมาณ สิบ ปีเนี่ยค่ารักษาพยาบาลจะแพงขึ้นถึง สอง เท่าด้วยกัน สมมุติว่าตัดกลับไปตัวอย่างโรคร้ายแรงแล้วกันนะครับ ถ้าปัจจุบันเราไปรักษาโรคมะเร็ง เราใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท ในอีก สิบ ปีข้างหน้า เราต้องเตรียมเงินไว้สูงถึง สอง ล้านบาท ถึงจะรักษาโรคมะเร็งได้ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็ยังอาจสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะเรายังไม่ได้ตอบคำถามเลยว่าถ้าลูกค้าได้เตรียมเงินสะสมไว้มากเพียงพอเนี่ยการไม่ซื้อประกันสุขภาพก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรใช่ไหมครับแต่จากที่เราไปได้สำรวจมาครับเราค้นพบว่าประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยไม่ได้วางแผนประกันสุขภาพ นั่นทำให้เมื่อเวลาเขาเจอสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายหรือเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงที่จะไปโรงพยาบาลครับเพราะว่าเขามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายครับและมากไปกว่านั้นเกิดเขาไปรักษาพยาบาลใช่ไหมครับแล้วเกิดเจอโรคร้ายแรงขึ้นมาปรากฏว่าเงินเก็บที่เขามีอยู่ครับก็ไม่เพียงพอที่จะชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เขาจะต้องเจอนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเงินเก็บที่ทุกคนมีเนี่ยจะเพียงพอในการจ่ายค่าใช้จ่ายพวกโรคร้ายแรงเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และที่น่ากลัวที่สุดนะครับเงินที่เขานำมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ใช่เงินที่เตรียมไว้สำหรับการจ่ายพวกค่าสุขภาพด้วยนะแต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นเงินที่เขาตั้งใจไว้เก็บเพื่อการเกษียณครับนั่นทำให้ค่ารักษาพยาบาลนะครับกลายเป็นรูรั่วสำคัญที่สุดของแผนเกษียณของคนไทยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราจะเห็นกันแล้วนะครับว่าการที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาจะสามารถเก็บเงินไว้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยการวางแผนประกันสุขภาพเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดภาระหรือความกังวลในเรื่องค่ารักษาพยาบาลในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับใช้เงินก้อนเล็กปกป้องความเสี่ยงจากการสูญเสียเงินก้อนใหญ่ในอนาคตการวางแผนการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าการโอนย้ายความเสี่ยงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเรากำลังมีลูกค้าที่กำลังสนใจประกันสุขภาพนะครับก็อย่าลืมชี้ให้เขาเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มีประกันสุขภาพดีๆตัวหนึ่งมาแนะนำทุกคนเหมือนกันนั่นก็คือสัญญาเพิ่มเติม ยู ดี อาร์ นั่นเองที่แนบได้กับเฉพาะ เอ ไอ เอ อิสระ Plus เท่านั้นสัญญาเพิ่มเติม ยู ดี อาร์ เนี่ยดียังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเบี้ยของสัญญาเพิ่มเติม ยู ดี อาร์ เนี่ยหลังจากที่มีการหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมีการนำเงินบางส่วนไปลงทุนในกองทุนรวมด้วยเช่นเดียวกับแบบประกัน Unit Link อื่นๆนะครับซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อเงินตรงนี้เติบโตมากพอในอนาคตลูกค้าก็สามารถที่จะหยุดพักชำระเบี้ยได้ให้ระบบนะครับนำเงินที่ไปลงทุนและเติบโตแล้วเนี่ยมาชำระค่าประกันสุขภาพได้ในอนาคตไม่ต้องกังวลว่าจะต้องจ่ายเบี้ยสุขภาพไปตลอดแล้วก็หมดกังวลกับเบี้ยสุขภาพที่จะแพงขึ้นในอนาคตด้วยครับและสำหรับใครนะครับที่อยากดูตัวอย่างการจัดแผนสุขภาพด้วยสัญญาเพิ่มเติม ยู ดี อาร์ เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมีสไลด์ให้ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งวิธีการดาวน์โหลดสไลด์เนี่ยไว้ในด้านล่างนี้ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับตอบคำถามลุ้นรับของรางวัลในลิงก์ด้านล่างด้วยนะเราก็จะสุ่มแจกของรางวัลให้กับผู้โชคดีด้วยครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับอาทิตย์หน้าจะมีความรู้ดีๆอะไร มาแบ่งปันให้ทุกคนอีกอย่าลืมติดตาม LINK Club on Air ได้นะครับ ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มตรงผ่านทาง iMo Smart สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า Unit Link เนี่ยนอกจากลงทุนตามพอร์ตที่แนะนำของบริษัทในแบบประเมินความเสี่ยงแล้ว เรามีแนวทางในการจัดพอร์ตการลงทุนสำหรับ Unit Link อย่างไร